จ้ะค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถ สวยๆนะคะ เข้ามาใหม่นะคะคันนี้ล่ะ ตัวนี้จะเป็น NQR 150 แรงนะคะ สวยๆ หล่อคักหล่อคัก <laughs> ผู้ใดมักสายหล่อสายบรรทุกอ่ะ เดี๋ยวชมคันนี้เลยนะคะเนาะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวติชมภายนอกภายในก่อนนะคะ สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
โอ้คือหัวยำยำมาแต่ไกลเด็กเกี้ย
อ๋อข่อยฮ้อนแดด
จ้ะ นะ แม่นเล่นปะ
แม่นตะค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเอา นะครับมาพอพี่พอน้องมื้อนี้นะครับบ่บ่หลายใหญ่ห้างแดดออกหอนหัวลั่นแผลบๆเลย
แดดคัก
นะครับ ตรงกับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ครับพี่น้องนะครับเอา นะครับ มาพอพี่พอน้องกับบรรยากาศแดดเปรี้ยงๆนะครับ แดดมีหน้าเมษาขนาดประทันในหอดเด้ นะครับ ขนาดเดือนกุมภาได้พี่น้องเอ้ยนะครับฝนกับตัวเทียบ้านโกตุกกระได
หน้าเข้าฟ้าเด้นี่
นะครับเอา นะครับมื้อนี้นะครับ เอาเจ้ารูปหล่อเป็น Isuzu NQR นะครับเป็น Isuzu NQR ตัว 150 แรง นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องไอพีได้พิจารณานำกันนะครับเด้อนะครับเอารถตัวนี้จดทะเบียนครั้งแรก 2548 นะครับ อ่ะกับสเปคแบบนี้เลยนะครับ
ยาวเท่าไหร่ค่ะ
รถ ยาว 5 เมตร 50 เป็น NQR เป็นตัวท็อปตัว5เมตร50ครับพี่น้องนะครับ เป็นตัวคัดซี่ไง
ค่ะ
นะครับเอา นะครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับบ่ได้บรรยายหลายอย่าง
อืม อ่ะ
แต่ว่าอยากบอกหลายแนว นะครับ เบิ่งเอา
สวยๆเนาะ
นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ พี่น้องพิจารณาเอาว่านะครับ ชุดแต่งมาเต็มคาราเบลคาราเบล
อืม
อ่ะ นะครับ พี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นอ่ะให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับคอยให้ภาพมันบรรยายไปเลย
อืม
นะครับ ชุดแต่งตัวนี้โกตุกทุ่มทุ่มสั่งนะครับ อยู่ที่ 49,500 บาท นี่ชุดนี้นะครับ 49,500 นะครับ ให้พี่น้องได้รอๆนะครับ พี่น้องผู้
เอาราคาเท่าไหร่ป้าเปิดก่อน
เปิดอยู่ 490,000 บาท
ต่อรองได้อยู่นะคะเนาะ
ขันบ่ต่อข่อยสิแถมกล้วยหน่อยหมูเจ้าตัวหนึ่งเอาบ่
<laughs> แถมกล้วยไปเลี้ยงเนาะ
แถมกล้วยหน่อยหมูยอเป็นเลี้ยงตัวหนึ่ง
<laughs> เออ
นะครับ สำหรับ พี่น้องสายวัยรุ่นสามัคคีบ้านเฮานะครับ ต้องการรถล้อๆนะครับซื้อไปบ่ต้องเอาไปใส่งานก็ได้ข่อยว่าหมูเจ้าสิกล้าเอาไปเขาให้บ่
โอ้
เอากาวเขาสวนบ่
ก็เป็นแต่เสียดายเนาะเขาให้นี่
ไปบูงาไผ่มาสิโอ้ย
เบิ่งกันชนเล่าดู
เอาเบิ่งกันส้นนะครับ กันส้นตัวนี้อภินันทนาการจาก นะครับเซียวหมู่พวกบวงหน้องโกตุกนะครับ ทางอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จัดมาให้นะครับ เป็นกันชนของ 210 เป็นของ 210 แบบประยุกต์นะครับ ประยุกต์เข้ามาดัดแปลงใส่กับตัว NQ นะครับพี่น้องนะครับเอา
เอาจะยัง
เบิ่งน้ำกันตัวกระจกเป็นของใหม่ทั้งหมด ไฟเล่าหนานะครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดเพราะว่าจะเป็นลูกล้มหนา คือชุดแต่งทั้งหมดบ่เป็นของมือสองครับไอ้นะครับ ชุดแต่งทั้งหมดเป็นของใหม่ป้ายแดงนะครับ
ของใหม่เห็นปะคะ
แต่ว่ารถเป็นรถเก่า
จ้ะ อืม
ชุดแต่งเป็นรถชุดแต่งใหม่นะครับ
อ่ะมาเบิ่งบัตรยางนะคะ
เป็นยางนะครับ ตัวนี้เป็นวีลับเบอร์ เป็นวีลับเบอร์825 R16 นะครับ825 R16 เป็นยางใหม่ป้ายแดงนะครับยางนี่เป็นยางใหม่ นะครับยางนี่เป็นยางใหม่นะครับเด้อนะครับอ่ะเบิ่งเก๋งภายในน้ำกัน
ไปดูภายในก่อน
เก๋งภายในกะประมาณนี้นะครับ นี่เบิ่งเอา นะครับบ่ดังบรรยาย นะครับ เป็นพวงมาลัย power แอร์เย็นเจี๊ยบ นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์หนาวแอร์หนาว นะครับเอาให้ไอพีได้เบิ่งน้ำกัน นะครับรอนะครับอ่ะยาวไปเก้ยาวไปยาวไป
อืม
เห็นไปเห็นไปเห็นไป นะครับ คัดซี่นะครับให้ไอ้เราเบิ่งน้ำนะครับคัดซี่นี่บ่ต้องสืบเอาลิ้นเลียกับพ่อของได้เด้อ นะครับบ่ต้องสืบนะครับ ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบ นะครับยาวไปนะครับ กระบะบ่มีห้อยทะลุบ่มีห้อยสอดห้อย ยังสวยๆนะครับ ขอบคอกนะครับ เป็นคอกเหล็กแป๊บน้ำหนาๆนะครับกีจัดนะครับ
อืม
เอาไปขนมัน บ่ต้องเอาดังแล้วหัวก็ได้มั้งนี่ที่เป็นนี่เห็นบ่
เออ เพิ่นบางทีเพิ่นสิใส่อยู่
10 เซนนะครับ ระหว่างช่องต่อช่องนี่10เซนนะครับ ช่องต่อช่องนี่10เซน เหล็กฉากรถคันนี้มีทั้งหมด6ตัว นะครับ เป็นเหล็กฉาก6ตัวนะครับยางหลังกับเป็น825 R16 คือกันครับไอ้นะครับแหนบเสริมมาให้พี่ให้น้องแล้วเรียบร้อย นะครับแหนบโกตุกเป็นเสริมเองนะครับแหนบก็เสริมให้ไอ้แล้ว นะครับ สามารถแบกได้นะครับ11 12 ตันก็น่าบ่มีปัญหานะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ LED ชุดแต่งจาก ทางผาดสตึกบุรีรัมย์นะครับ ชุดแต่งโกโก้นะครับอ่ะยาวมานำกัน ยาวมานำกันยาวมานำกันมันกันแดดฮ้อนคอยกันวิ่นแดด
แดดร้อน
ใบกระท่อมเหงาบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแดดปะเนี่ย
แดดร้อนค่ะ เออ
นะครับ ฟังทั้งนี้ก็เป็นดีสโตน825 R16 คือกันนะครับ ชุดแต่งมารอๆเป็นรถขนเฟอร์นิเจอร์
อืม เอ
รถคันนี้นะครับกูตุกเคยนำเสนอมารอบหนึ่งแล้วนะครับ
อ่ะ
นี่คือรอบที่2แต่ว่าราคา up ขึ้นมาเพราะว่าชุดแต่งเต็มคาราเบลอันนี้นะครับขอบล้อนี่ไม่ใช่พลาสติกนะจ๊ะ เป็นโลหะนะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเด้อ นะครับ เป็นไอ้เขาเอ่ยเนี่ยสแตนเลส
เออ
เป็นสแตนเลส
เออบ่ถึกเออบ่ถึกนะคะเอาเปิดด้วย
เอิ้นมาถือ งัดนะเก๋
ทางนี้เนี่ย
ทางงัดทางงัดทางงัดนี่
เปิดดิล่ะ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
อืมร้อนเว้ยมื้อนี้
นะครับ ฮ้อนบ่มื้อนี้ฮ้อนบ่
ร้อนจนหน้าเข้าฟ้าแล้วนี่ข่อยนี่
น้องมันเป็นหยังดอกเดี๋ยวข่อยสิพาไปยัง
คุ้มค่าครีมข่อยบ่
ไปพาไปยังห่าง
สิคุ้มค่าครีมข่อยบ่นี่ค่าแรงข่อยนี่ อ่ะ
จะคุมบ่คุมหรือมีเท่าใดก็ให้เหมือนคือเก่าล่ะ
โอ้ย จักละ
เอาเปิดหัวดูหน่อย นะครับ
อ่ะ
ทีมงานเปิดหัว
ทีมงานเปิดเบิ่งเครื่องกันนะคะเนาะ
เบิ่งเครื่องยนต์ครับพี่น้อง
เครื่องยนต์สวยๆเนาะ
เครื่องยนต์สวยๆนะครับแห่งคอรอแห่งงอมงอแห่งพ่อบรรตาตักแตน เอานึกแล้วว่าแห่งพ่อปันเดียนหาคักก็เดียนหาอีกบ้านเด้ <laughs> แห่งแรงคักแรงเนี่ยคุดปูก็ว่าเขาเอาแห่งแรงคักให้ เอานึกว่าเอานึกเรื่องละเอียดว่าแห่งพ่อปันเดียนหาแล้วว่า อ่ะ นะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์150แรงนะครับ150แรงเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับตัวนี้ยังบ่เป็น common rail นะครับเด้อ นะครับตัวนี้ยังเป็น ตัวธรรมดานะครับเป็นปั๊มสายแบบธรรมดายังบ่ทันได้เป็น common rail ครับผมเอามาฟังเสียงนำกัน ฟังเสียงเกียร์เนี่ยเขาคิดดีครับ นะครับ นี่นะครับ จะเสียว่าไว้จังไหน สะใจสะใจ นะครับ มักบ่ นะครับงามกว่านี้กับป้ายแดงนะไอ้เอ้ย ฮะนั่น มักบ่ มักกับยายใจอยู่เงี้ยนมาจ่อ <laughs> มักจังไดผันสิว่าเด้บัวลำคอนว่า มีผู้มักแล้วมีใจใจอยู่เงี้ยน เอาตรงนี้น้ำกัน เปิดยากสั่งมันถามว่าเป็นยังนะครับคุณตุกรับประกันความพอใจเลยครับรถคันนี้ครับพี่น้องนะครับรับประกันรับประกันความหล่อรับประกันความหล่อ
จั่งใดก็มาเบิ่งนำกันนะคะเนาะ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกับพี่น้องกับเขามาเบิ่งเอาหมดทั้งนี้เนาะ ให้เบิ่งอะไรเลยเถอะ ของดี นะครับ
อ่ะ จั่งใดก็
เอาหัวลงใส่
แวะมาเบิ่งนำกันนะคะเนาะ
นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับแวะมานะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับ
เอา เน้นลองขับนะคะป๋าเนาะ
มาเน้นมาล่องครับนะครับ
ลองขับเบิ่งนะคะพอใจก็จั่งคุยกันได้
เอาล่องดึงล่องดึง
มักบ่มักคุยกันได้ค่ะพี่น้อง
แวะมาเบิ่งบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับ
อืม
นะครับแวะมากินน้ำเย็นน้ำกันมาเว้าพื้นกันก็ได้ มาเว้าพื้นคนไทยบ้านหมู่เจ้าให้ข่อยฟังก็ได้ บ่ต้องมาซื้อรถข่อยมาเล่นน้ำข่อยข่อยก็ดีใจแล้ว
เออ
มาเว้าพื้นมาเว้ากะอีนั่นกับบักนี่กะอีนี่กับบักนั่นนี่
เออ <chuckles>
มาเว้ามาฝอยน้ำกันอยู่เนี่ยครับพี่น้องนะครับกับความหล่อนะครับที่สัมผัสได้นะครับความพอใจที่สัมผัสได้มีเงินบ่มีเงินบ่ใส่ก็คือมีใหม่บ่เฮ็ดเฮียนนี่ไอ้
อืม
มักจังไดว่าจังสั่นมักจังไดซื้อจังสั่นนะครับ นะครับ กับรอๆสภาพแบบนี้นะครับโกตุกขายให้พี่ให้น้องนะครับในราคาอยู่ที่ 490,000 บาท
49ต่อรองได้จ้า
490,000 บาทสามารถเว้าจาต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่าครับไอ้ นะครับ บ้านอยู่อูเศร้าโกตุกนะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่5ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับสารคามสารคามโอ้ย
อ่ะ น้องกรุงสวรรค์
ได้กินไข่มดแดงไปบ้านหมู่เจ้า เออ
ผู้ไปแย่เพิ่นก็สิได้กินอยู่
โอ้ข่อยบ่ไหวดอกแง่มดแดงทั้งหอนๆทั้งสี่โอ้ย
ฉันถ้าซื้อนำแม่เลิงดอกข่อย
บ่ซื้อทั้งเทียมดแดงเขาทั้งตกทั้งพี่ทั้งตกทั้งหลบทั้งโอ้ข่อย
เออ สิ ข่อยอะถ้าซื้อถ้าลัดซื้อนำแม่เลิงกับแม่มณีเนาะ
เห็นแล้วข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วซุ่มข่อยก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอก
เออ ข่อยบ่ไปแย่ดอกข่อย
บาดนี้เพิ่น
ซื้อกินเอาเฮา
บาดนี้ซุ่มเห็ดก้อยปลาเพิ่นเอาปลาไปก้อยปลาไปสุกไข่มดแดง ทั้งลูบแขนลูบเขินทั้งโจกหำทั้งโอ้ยข่อย
ไปคั้น <laughs> คั้นลาบปลาเนาะแซ่บเอ้
ขั้นลาบปลาข่อยกินบ่ลงเลยเว้ย
ย กินได้หมดล่ะค่ะฉัน
เมาบัดใดข่อยก็บ่ลืมขี้เดียด
เออ เอา
เอาครับเบอร์โทรศัพท์พี่น้องเบอร์โทรศัพท์0854468176ได้เด้อ0854468176ครับ พญายดำอัน
อือ
เราบอกว่าหันไปเอารถน้ำเหล้าอยู่อัน ทางอำเภออัน
พ่อดำอยู่บ้านใดก่อน
ไอ้วังคอนศักดิ์
อ๋อ
วังคอนศักดิ์ทางขอนแก่นพุ่นล่ะเพิ่นว่าอันข่อยถาฟังราคาน้ำเจ้า เจ้าก็เว้าแต่เลี้ยงเอื้อนไปเจ้าก็เว้าหลายข่อยเรื่องเดียวบ่ได้ฟังราคาบ่แล้วว่า นะครับ 490,000 บาทนะครับ
49นะคะคุณพ่อเด้อ
49นะครับ
ผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งค่ะ
ก็สนจิตสนใจนะครับมาเอาไปดูแลต่อมาเอาไปใส่ไปสอยข่อยว่าหมูโจยกาใส่บ่ข่อยมาเฮ็ดงามเนี่ย
เออก็ ซื้อตามใจเจ้าของล่ะผู้ใดมักก็จั่งมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
นะครับ เฮ็ดเฮียนตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอน
เออ สวยจ้าพร้อมใส่
นะครับพี่น้องนะครับตามใจเจ้าของมักจังซื้อบ่มักอย่าซื้อ นะครับมาเบิ่งแล้วบ่มักก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับบ่มักก็ต่างมาเว้าพื้นคนเนี่ยข่อยฟังก็ได้
เอา เออ
นะครับ มาเว้าพื้นลูกเขยมาเว้าพื้นลูกไผ่ข่อยฟังก็ได้
เออเอาส่ำนี้ล่ะป๊า
เอาสำหรับมื้อนี้นะครับแดดนั้นร้อนไอ้
บอกเบอร์โทรไปก่อนค่ะ
นะครับบอกแล้วสองเที่ยแล้ว
ติเออเอา
มีแต่เจ้าเลยจำบ่ได้ นะครับสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงสำนีสะก่อนขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับ
สวัสดีค่ะ